วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ดิโอลด์สยาม วันนี้มาเดินดิโอลด์สยามกันนะคะ เราจะเดินที่ชั้น1โซนอาหาร โซนเสื้อผ้า และขึ้นไปชั้น2โซนเสื้อผ้า ผ้าไหม ผ้าไหมไทย ชั้น2นี่มีเยอะมากๆนะคะ และขึ้นไปชั้น3โซนอาหาร ฟู้ดคอร์ท อาหารราคาถูก มีหลากหลายให้เลือก เราเริ่มเดินกันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ บริเวณชั้น1เสื้อผ้าเยอะมากๆเลยนะคะ เสื้อผ้าสีสันสดใส หลากหลาย สวยงามมากๆ
มาดิโอลด์สยามก็ต้องโซนขนม กุ้งลายเสือทอดกระเทียมนี่จ้า ของกินเยอะมาก ขนมจีนน้ำยา เปี๊ยะสด
ข้าวโพด3ค่ะเผือก3
นี่ คนเยอะเหมือนกันนะคะวันนี้ ขนม อันนี้คืออะไร ข้าวเกรียบปากหม้อ ขายดิบขายดีทำไม่ทัน อันนี้ลูกชิ้น
แยกเป็น2ชุดนะคะ
อันนี้เมี่ยงคำ ไปต่อ อันนี้ส้มตำคอหมูย่าง อุ้ย ฝอยทอง ทองหยิบทองหยอด
แล้วเขาไปเชื่อมแล้วเขาก็ไปทอดแล้วก็เอากลับ
เอาเราเดินไปโซนนี้สักหน่อยดีกว่าเพชรพลอย เพชรพลอยเยอะมากต่างหูกำไลกระเป๋านาฬิกา รองเท้าสุขภาพ เข็มขัดกระเป๋า นี่ อุ้ยอุ้ย นี่เสื้อผ้าสวยร้านนี้ เราก็มีแต่เสื้อลายทาง กางเกงก็มีนะคะ ชุดผู้ดีก็มีค่ะ จบ ตัวละ500 1,000 แฟชั่นผู้ดี นี่รองเท้าก็มีค่ะ รองเท้าสุขภาพ รองเท้าแฟชั่น เราจะเดินโซนนี้ เสื้อผ้าสวยมากๆ นี่โซนนี้ โซนนี้เสื้อผ้าสวย มีร้านขายเสื้อในด้วย ร้านน้องดาว เสื้อผ้ากระเป๋า พันล้านเพชรบ้านหม้อ พันล้านเพชรบ้านหม้อ ธนกร ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น2 ชั้น2เสื้อผ้าสวยงามมากๆ เสื้อผ้าผู้ดี ใส่ในงานพิธีต่างๆ โอ้สวย บริเวณชั้น2ดิโอลด์สยาม ส่วนนี้สวยๆทั้งนั้นเลยแต่ละร้าน อลังการงานสร้างมากๆ นี่งานบวชงานแต่งงานแต่งงาน งานพิธีการต่างๆ เชิญนะคะที่ดิโอลด์สยามชั้น2มีหลายแบบให้เลือก ชุดแสก ชุดกระโปรงยาวกระโปรงสั้นกางเกง ชุดดำชุดเป็นพิธีการ ผ้าไหมไหมไทย สวยงามหรูหรามากๆ มาซื้อกันหน่อยนะคะเศรษฐีทั้งหลาย วันนี้รู้สึกว่าจะเงียบๆไปนิดหนึ่ง ลานผ้าไทย บริเวณชั้น2นะคะ สวยงามมากๆ กระโปรงนี่ก็สวยงาม ร้านเพนพัน ร้านชมราตรีโอ้ชุดสวยมากๆร้านนี้เลิศ เลิศเลิศ บริเวณชั้น2นะคะ ร้านนัชชาร้านนี้ก็เลิศ ส่วนมองไปข้างล่างที่เราเดินเมื่อกี้ ส่วนฝั่งโน้นก็มีอีกหลายร้านมากๆร้านกล้วยไหมไทย แรคแคนยอนคอฟฟี่ก็มีนะคะอยู่ที่ชั้น2มีร้านขนมหวานขนมคาวที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ ส่วนโซนโน้นก็ยังเป็นผ้าไหมอยู่นะคะ เดินอีกหน่อยหนึ่ง ตรงนี้เป็นกระโปรงบานๆกระโปรงผ้าถุง เดินซอยนี้ดีกว่า โอ้ ซอยนี้ก็มีเยอะ แม่ๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนต้องการผ้าไหม เชิญที่ดิโอลด์สยามพลาซ่านะคะดิโอสยามพาหุรัด มีร้านให้เลือกมากมายราคาต่อรองกันได้นะคะ สั่งตัดก็ได้ค่ะ มีแต่ผ้าสวยๆเลี้ยวไปทางนี้ก่อน ทางนี้ก็มีหลายแบบให้เลือกสำเร็จรูปก็มีสั่งตัดก็มี โอ้ หรูหราโออามากๆโอ้สวยงาม ขอชมร้านนี้หน่อย สวยมากๆนาทีผ้าไหมอยู่ที่ชั้น2ของดิโอลด์สยาม สีเลิศ ต่อไปเราจะขึ้นไปที่ชั้นโซนอาหาร โอ้เลิศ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  ตอนนี้เราเดินมาที่ชั้น3เลยนะคะ ตลาดบำรุงเมือง นู่นโซนอาหารศูนย์อาหาร มีมากมายให้เลือกที่นั่งก็กว้างแอร์เย็นสบาย เราเดินกันไปเลยนะคะ ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นย่าง ไส้กรอกไส้กรอกอีสานไก่ปิ้งโบราณ ร้านน้ำขนมปัง เชฟปัง มีที่นั่งเยอะนะคะไม่ต้องห่วงว่าไม่มีที่ให้นั่ง ขอให้ขึ้นมาเถอะแอร์เย็นๆสบายนั่งสนทนาธุรกิจ นั่งสนทนาเรื่องทั่วๆไป เดินมาทางนี้ดีกว่า ร้านอาหารก็ไม่แพงนะคะ อาหารก็ไม่แพงค่ะ50 60 70 80ใช้คูปองนะคะหรือสแกนก็ได้ค่ะ นี่จุดแรกคูปอง คูปองก็อยู่บริเวณทางเข้านะคะ นี่ร้านค้าก็มีหลายร้านให้เลือก เอกข้าวมันไก่ประตูน้ำ49 55 70 55 49 60 109 บาท นี่ ขาหมู ส่วนร้านนี้มีอาหารมังสวิรัติเจขาย อู้ถูกใจแอดมาก แกงใต้คุณเท่ง ข้าวราดแกง1อย่าง40 2อย่าง50 3อย่าง60เราไปดูอาหารกัน เรามาสายและตอนนี้อาหารเหลือน้อย คั่วกลิ้ง ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ข้าวหมูแดง ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยว ร้านลูกชิ้นปลาเยาวราช นี่ก็น่ากิน ร้านนี้ข้าวซอยน่องไก่ร้านล้ำขนาด นี่เป็ดพะโล้จอมยุทธ นี่ มันอยู่ตรงนี้เมนูอาหาร60 70 80หมดแล้ว เราไปที่เป็นโซนร้านอาหารกันก่อน อย่าลืมนะคะมาแถวนี้เหนื่อยๆก็สามารถมานั่งพักได้ค่ะแอร์เย็นสบายที่นั่งมีมากพอ ส่วนโซนทางเดินก็มีร้านขายน้ำนะคะ ร้านขายน้ำร้านกาแฟ ร้านกาแฟ ญี่ปุ่น เสร็จ ร้านตำแซ่บเมนู50 บาทผัดไทยโบราณข้าวผัดโบราณนี้เคยกินแล้วส้มตำอร่อย ตำไทยอร่อย นี่บรรยากาศในร้าน ส้มตำกระท้อน ส้มตำกระท้อนยังไม่เคยกิน ส่วนร้านนี้ กับ ภูเก็ต กับข้าวภูเก็ต มีเมนูให้เลือกหลายอย่าง เมนูรสใต้แท้ๆจากภูเก็ต มีแกงส้มแกงส้มไข่เจียวชะอม บรรยากาศในร้าน บรรยากาศนอกร้าน บรรยากาศทางเดิน ร้อนแหละ ขอเป่าพัดลมซะหน่อย